ชายหญิงคู่นี้อยู่บนเรือสำราญที่กำลังล่มเลยวิ่งหนีตายมาที่เรือชูชีพ ปรากฏว่ามีแค่ที่นั่งเดียว สามีเลยกระโดดขึ้นเรือและหนีออกมา ปล่อยให้ภรรยายืนอยู่ลำพังบนเรือที่กำลังจม เธอเลยตะโกนตามหลังสามีด้วยประโยคสั้นๆ พอครูเล่าถึงตรงนี้เนี่ยก็เลยถามนักเรียนในห้องว่า พวกเธอคิดว่าผู้หญิงคนนั้นตะโกนว่าอะไร นักเรียนบางคนบอกว่าฉันเกลียดคุณ ฉันไม่น่าแต่งงานกับคุณเลย ฉันมันโง่เองที่ไว้ใจคุณ แต่มีนักเรียนอยู่คนหนึ่งตอบว่า ฝากดูแลลูกของเราให้ดีด้วยนะ ครูแปลกใจและถามว่าเธอเคยฟังเรื่องนี้แล้วเหรอ เด็กคนนั้นบอกว่าไม่เคยค่ะ แต่ตอนแม่หนูป่วยก่อนเสียชีวิต นั่นคือประโยคสุดท้ายที่ท่านบอกกับคุณพ่อ ครูเลยเล่าต่อว่า หลังจากที่สามีรอดชีวิตกลับมาบ้าน เขาต้องเลี้ยงลูกสาวแต่เพียงลำพัง แต่ลูกก็เติบโตมาได้เป็นอย่างดี จนวันหนึ่งเขาก็เสียชีวิตด้วยโรคร้าย หลังงานศพลูกสาวไปค้นเจอไดอารี่ของพ่อ ตอนหนึ่งเขียนว่า พ่อกับแม่รักลูกมาก แต่แม่ป่วยด้วยโรคที่ไม่มีวันรักษาหาย ในวินาทีแห่งความเป็นความตาย แม่ขอให้พ่ออยู่ต่อไป แม่พ่อจะอยากจมลงไปพร้อมกับแม่มากแค่ไหน แม่ก็ขอร้องให้พ่อกลับมาเพื่อดูแลลูก ลูกสาวน้ำตาไหล เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมาเธอไม่เคยรู้เลยว่า ทุกลมหายใจของพ่อคือการใช้ชีวิตแทนคำสัญญาของแม่ หลายครั้งนะครับที่เราอาจจะเผลอตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่เราเห็นแค่ครั้งเดียว แต่ความจริงก็คือไม่มีใครรู้หนังทั้งเรื่องจากหนึ่งเหตุการณ์ คำพูดบางคำ การกระทำบางอย่าง อาจไม่ได้สะท้อนถึงตัวตนของเขา เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าคนอื่นเป็นยังไง จากสิ่งที่เขาทำไม่ถูกใจแค่ครั้งเดียว